สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ LALIGA เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDATE เรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้มีประเด็นของเฟรงกี้เดยองมาพูดคุยกันนะครับ หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์สปอร์ตนะครับฉบับเช้าวันอังคารที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับบ่งบอกชัดเจนนะครับว่าสถานการณ์ระหว่างบาร์เซโลนากับเฟรงกี้เดยองนั้นค่อนข้างที่จะตึงเครียดทีเดียว พาดหัวหน้าหนึ่งเป็นรูปของเดยอง แล้วก็เขียนคำว่า Tensión con เดยองนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ของเดยองนั้นตึงเครียดมากนะครับเขาบอกว่าเวลานี้มีบอร์ดหลายคนครับในทีมบริหารของโจน ลาปอร์ต้านั้นไม่พอใจเฟรงกี้เดยองและอยากให้ขายเฟรงกี้เดยองออกไป หนึ่งเลยครับสาเหตุเริ่มต้นจากอาการดื้อของเดยองที่ตอนนั้นได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าอย่างหนักและเจ้าตัวเลือกที่จะไม่ผ่าตัดนะครับ แต่รักษาด้วยยาและการทำกายภาพ แน่นอนครับเดยองหายกลับมาได้แต่ เขาบอกว่ามันกินระยะเวลายาวนานเกินกว่าที่ประเมินเอาไว้คือถ้าผ่าตัดเนี่ยหายไปนานแล้วและกลับมาช่วยทีมได้นานแล้วนี่คือหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำให้บอร์ดนั้นไม่พอใจ สองเลยก็คือพอหายเจ็บกลับมาเล่นก็ยังเก้ๆกังๆฟอร์มการเล่นไม่ดีโดยเฉพาะล่าสุดเกมกับเรอัลเบติสเปลี่ยนลงไปเป็นตัวสำรองแทนที่จะช่วยยกระดับทีมกลับทำให้ผลงานในแดนกลางของทีมแย่ลงและสุดท้ายทีมพลาดโดนตีเสมอนั่นก็ทำให้บอร์ดก็ไม่พอใจอีกประกอบกับค่าเหนื่อยที่แพงมหาศาลแพงที่สุดในบรรดานักเตะทุกคนในบาร์เซโลนาบอร์ดก็เลยมองว่ามันไม่คุ้มค่าเอาซะเลยนะครับนักเตะฟอร์มไม่ดีนะครับแล้วก็ control ไม่ได้ ค่าเหนื่อยก็แพงเกินเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบาร์ซ่าซึ่งก็มีปัญหาเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยอยู่ณเวลานี้ก็เลยอยากที่จะปล่อยเฟรงกี้เดยองออกไปให้สำเร็จภายในซัมเมอร์ปี 2025 นี้ อย่างไรก็ตามครับคนหนึ่งที่ไม่ได้มองแบบนั้นคิดเห็นตรงข้ามกับบอร์ดบริหารก็คือฮันซี่ฟลิกฟลิกมองว่าเฟรงกี้เดยองคือนักเตะระดับ top class ครับ และต้องให้เวลาเขาอีกสักหน่อยเชื่อว่าอีกไม่นานครับเดยองจะกลับมาคืนสู่ร่างทองของตัวเองได้อีกครั้งและจะกลายเป็นแกนหลักที่ทีมขาดไม่ได้ฟลิกเนี่ยเรียกได้ว่าตกหลุมรักสไตล์การเล่นของเฟรงกี้เดยองอย่างมากเห็นได้ชัดครับตั้งแต่ที่หายบาดเจ็บมาฟลิกให้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเพื่อหวังให้เดยองนั้นฟื้นคืนสู่ฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่บอร์ดดูเหมือนว่าจะไม่เอาด้วยครับ ทั้งนี้ครับเดยองมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2026 นะครับถ้าตาม period ปกติแบบนี้เนี่ย <coughs> จะต้องเริ่มการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กันเรียบร้อยแล้วแต่ถึงขณะนี้ครับบอร์ดนิ่งและก็ดูเหมือนว่าจะไม่คิดยื่นข้อเสนอต่อสัญญาให้กับเดยองแต่อย่างใดขณะที่เฟรงกี้เดยองเองก็แสดงความตั้งใจว่าจะอยู่ให้ครบสัญญาเป็นอย่างน้อยครับโอ้โหก็นี่เป็น conflict ที่เกิดขึ้นนะครับทั้งฝั่งของเดยอง ทั้งฝั่งของบอร์ดบริหารบางคน และก็ในทัศนะมุมมองส่วนตัวของฮันซี่ฟลิกผู้เป็นเทรนเนอร์ด้วย เรียกได้ว่าแต่ละคนก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป และคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกับกรณีของเดยองครับ เก็บหรือว่าขายครับ